สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะอั้นไม่ไหวคลอดลูกบนรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยหลังน้ำท่วมเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมกันแล้วเชื่อว่าคอหวยหลายท่านต่างก็คงมีเลขในใจกันบ้างแล้วนะคะแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะตอนนี้ได้เกิดอุทกภัยขึ้นในภาคใต้โดยเฉพาะตอนล่างมีน้ำไหลหลากและน้ำท่วมสูงทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนพยายามเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เฟซบุ๊ก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโพสต์ภาพนาทีช่วยทำคลอดแม่ท้องแก่บนรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยได้ระบุว่าปาฏิหาริย์กลางวิกฤตคุณแม่คลอดลูกบนรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยของศูนย์ปภเขตสิบสองสงขลาเจ้าหน้าที่ช่วยสองชีวิตปลอดภัยท่ามกลางสถานการณ์น้ำท่วมโดยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่จังหวัดสงขลาว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสองสงขลาได้นำรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยพร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาลลงพื้นที่วัดใหม่ทุ่งคงคาตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตนภูมิจังหวัดสงขลาด่วนหลังได้รับแจ้งมีหญิงท้องแก่ใกล้คลอดในพื้นที่ประสบภัยมีอาการน้ำคร่ำแตกโดยในระหว่างการนำส่งผู้ประสบภัยไปยังโรงพยาบาลรัตนภูมิคุณแม่ได้คลอดน้องบนรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลปลอดภัยทั้งคุณแม่และคุณลูกโดยในภาพมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญได้ทำคลอดทารกออกมาอย่างปลอดภัยท่ามกลางความดีใจของเจ้าหน้าที่ผู้เป็นแม่และครอบครัวสำหรับรถคันดังกล่าวหมายเลขทะเบียน ห้าสองเก้าหกแปดศูนย์ ห้าสองเก้าหกแปดศูนย์ อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ